สวัสดีครับผม ก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง ในคลิปนี้นะครับก็จะชวนเพื่อนสมาชิกพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ ในอนาคต นะการอนุญาตนะครับอาวุธปืนของเมืองไทยเนี่ย น่าจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไร นะครับแนวโน้มก็คือ มันจะมีความยากความง่ายมีกฎระเบียบอะไรเนี่ยเพิ่มเติม เป็นการพูดคุยนะครับโดยที่ไม่ใช่เป็นการชี้นำหรือเป็นการทำนาย นะเพียงแค่ว่าเอาข้อมูลนะครับที่มีอยู่ณปัจจุบันเนี่ยลองมาสังเคราะห์แล้วก็ลองเรียบเรียงดูนะครับประมาณนี้นะฮะปืนที่ผมเนี่ยเตรียมมานะครับมีสองกระบอก เผื่อได้หยิบจับนะครับจะได้ สบายใจนะครับว่ามีการตรวจสอบความปลอดภัย ปลดแมกกาซีน ตรวจเช็คลูกในรังเพลิง ทำให้เคยชินนะครับทุกครั้งในการจับถืออาวุธปืนนะครับ กระบอกที่หนึ่ง Sig Sauer พี สามสองศูนย์ เอส พี กระบอกแรก กระบอกที่สองนะครับ Sig Sauer เช่นกันนะครับ ขนาดจุดสองสอง แอล อาร์ Mosquito นะครับดูให้ดีนะครับปืนปลอดภัย นะทั้งสองกระบอก เรียบร้อย ลองมาดูนะครับ จากข้อมูลนะครับที่มีอยู่นะในช่วงของปีสองปีที่ผ่านมานะครับบวกกับ ทิศทางนะครับหรือว่าแนวทางที่มันกำลังเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของ การจะมีปืนการจะครอบครองปืนในเมืองไทยเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับย้อนกลับไปนะครับในอดีตก่อน นะในอดีตนะครับเมื่อประมาณสักสามปีถึงสี่ปีที่แล้วนะการจะออกใบอนุญาตนะครับให้กับบุคคลใดสักคนหนึ่งก็เป็นไปตามขั้นตอนนะครับนั่นก็คือเรื่องของการตรวจสอบคุณสมบัติแล้วก็เรื่องของเอกสารหลักฐานนะครับจะต้องมีครบมีพร้อม นะเท่านั้นนะครับจากนั้นก็ยื่นไปตามขั้นตอนถ้าเผื่อว่าอยู่กรุงเทพก็ที่กรมการปกครองวังชยาถ้าเผื่อว่าอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับก็ดูตามทะเบียนบ้าน นะว่าทะเบียนบ้านอยู่ที่ไหนก็ไปยื่นที่นั่นนะจากนั้นก็รอเวลานะครับถ้าเป็นประชาชนทั่วไป ตรวจสอบประวัติอาชญากรรมนะครับประมาณสักสองอาทิตย์ถึงเดือนหนึ่งถ้าเป็นราชการก็ไม่ต้อง นะเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ประมาณสักเดือนถึงสองเดือนก็จะรู้ผล นำใบปสามเนี่ยไปซื้ออาวุธปืนนะครับปืนในสมัยสัก สามถึงสี่ ปีที่แล้วปืนสั้น นะแบบนี้ไม่ว่าจะเป็น โมเดลอะไรก็แล้วแต่นะครับจะมีคะแนนเนี่ยเฉลี่ยนะครับอยู่ระหว่างเจ็ดสิบกลางๆถึงแปดสิบปลายๆ อยู่เท่านั้น เจ็ดสิบกลางถึงแปดสิบปลายนะครับเมื่อ สามถึงสี่ ปีที่แล้ว นะครับก็ไปเลือกนะเลือกเสร็จปุ๊บก็รับปืนกลับบ้านมีใบคุมอาวุธปืนนะแล้วก็รอเวลานะครับในการที่ทางกรมการปกครองเนี่ยจะส่งนะเรื่องของใบตรวจปืนใบตัดโอนต่างๆเนี่ยไปที่อำเภอ นะจากนั้นก็เมื่อใบตัดโอนนะครับไปถึงที่อำเภอแล้วก็ทำการเอาปืนไปตรวจ นะได้ปืนกลับมานะครับรอป สี่ ห่วงเวลาเนี่ยประมาณสักเดือนถึงสองเดือนนะหรืออาจจะนานกว่านั้นเล็กน้อยนะครับก็จบ นะขั้นตอนของการครอบครองปืนนะครับ ส่วนในเรื่องของการที่จะไปควบคุมนะครับปริมาณปืนว่าคนคนหนึ่งเนี่ยจะมีปืนได้ กี่กระบอกนะตรงนี้ไม่แน่นอน นะครับบางที่ก็ถือนโยบายสั้นหนึ่งยาวหนึ่งนะถ้าเผื่อว่ามีครบทั้งสองแบบแล้วก็ก็พอนะครับก็พอ นะทางเจ้าหน้าที่ก็จะให้ผลนะครับว่ามีความเพียงพอแล้วนะถึงแม้ว่าเราจะมีความชื่นชอบอะไรก็ถือว่ายึดตามแนวทางนั้นสั้นหนึ่งยาวหนึ่งนะครับแต่บางท้องที่เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ใช้นโยบายนะครับสั้นหนึ่งยาวหนึ่งก็คือแล้วแต่ดุลพินิจนะครับว่าคนคนนี้มีความจำเป็นนะครับเป็นนักกีฬา นะในการที่จะใช้ปืนนะครับ กระบอกเดิมเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะครับในกีฬาบางประเภทก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนนะครับเรื่องของโมเดลปืนก็ใช้เรื่องของการกีฬาเนี่ยได้นะครับได้ก็จะให้นะครับไปตาม ดุลพินิจ นะเพราะนั้นก็จะไม่ได้มาจำกัดจำเกี่ยนะครับเรื่องของจำนวนอาวุธปืน นะเทียบอัตราส่วนเนี่ยคนหนึ่งจะมีปืนได้กี่กระบอกเนี่ยไม่ได้จำกัดนะครับจากนั้นนะครับเรื่องของปริมาณกระสุนปืน นะเป็นอย่างไรนะครับตั้งแต่สมัย สามถึงสี่ ปีหรือนานกว่านั้นเนี่ยเรื่องของกระสุนปืนก็อาจจะถูกหยิบยกมาเป็นประเด็นนะครับเพราะว่ามันจะมีกระแสข่าวนะครับบางช่วงตอน นะว่ามีการจำหน่ายกระสุนปืนโดยที่เป็นประชาชนทั่วไป นะแล้วก็มีการซื้อขายกระสุนปืนกันนะซึ่งจำนวนเนี่ยเยอะมาก นะครับแต่ถ้าเผื่อว่ายึดตามแนวทาง นะตามพรบอาวุธปืนนะครับสองสี่เก้าศูนย์เนี่ยเรื่องของกระสุนปืนก็ไม่ได้จำกัดขอให้ผู้ที่ถือครองอาวุธปืนเช่น ผมมีขนาดเก้ามิลลิเมตรนะครับแบบนี้ก็สามารถที่จะซื้อกระสุนนะได้นะครับตามความเหมาะสม ขีดเส้นใต้คำว่าตามความเหมาะสมนะครับอาจจะจำนวนประมาณหนึ่งนะมากน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับจุดประสงค์นะครับหรือว่าวัตถุประสงค์ของแต่ละบุคคลจะวัดไม่ได้ นะเพราะนั้นก็จะไม่ได้จำกัดนะครับเรื่องของกระสุนปืนนะอันนี้ก็คือภาวะปกติและถ้าเผื่อว่าพูดถึงนะครับมองในมุมของทางร้านค้าอาวุธปืนนะการนำเข้าก็เป็นไปตามวงรอบ นะครับเขียนใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายนะครับว่า มีโควต้า นะเท่านี้นะครับหนึ่งปีเนี่ยจะสั่งปืนสั้นได้ สามสิบ กระบอกนะครับต่อหนึ่งใบอนุญาตปืนยาวห้าสิบกระบอกนะ ก็แล้วแต่นะครับว่าร้านใดมีใบอนุญาตนะครับเท่าไหร่ก็เป็นไปตามโควต้านั้นนำเข้าได้ตามวงรอบนะครับพอเราสั่งเข้าไปนะสมมติว่าเป็นล็อตของปีหน้า นะปีต่อไปก็สั่งนะครับเป็นวงรอบไป นะมันก็จะมีปืนเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆนะเข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับปกติ นะปกตินั่นคือเมื่อก่อนนะครับจากนั้นนะครับมันเริ่มมีกระแส ทางลบเกี่ยวกับอาวุธปืนนะครับตั้งแต่หนองบัวลำพูนะตั้งแต่สยามพารากอนนะครับแล้วก็ที่ Terminal Twenty One นะครับโคราชเนี่ยเรื่อยมานะครับกระแสด้านลบของปืนเนี่ยมันเริ่มถาโถมเข้ามาเรื่อยๆนะเรื่อยๆนะครับจึงทำให้หน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงเกี่ยวกับเรื่องของการ control ควบคุมอาวุธปืนเนี่ยก็ต้องออกกฎระเบียบ นะออกเป็น เหมือนกับเป็นกฎนะหรือว่าเป็นแนวทางนะครับนโยบายระยะสั้นกับระยะยาวนะประมาณสัก เจ็ดแปด ข้อ นะโอ้โหออกมา เพื่อที่จะทำการจำกัดนะครับการใช้อาวุธปืน เขาพูดในภาพรวมว่าเป็นการควบคุม นะทั้งภาพใหญ่นะครับเรียกว่ามหาภาค ทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นปืนถูกกฎหมายปืนเถื่อน ปืนบีบีกันปืนแบงก์กันเอาหมดนะครับขอให้ตีกรอบอยู่ภายใต้กฎ นะหรือว่านโยบายนะครับระยะสั้นหรือระยะยาวเนี่ยแบบนี้ เพื่อทำการตรวจสอบนะครับเกี่ยวกับเรื่องของปริมาณอาวุธปืนที่มีอยู่ภายในประเทศ ที่มีอยู่ภายในราชอาณาจักรไทยนะครับว่ามีจำนวนเนี่ยเท่าไหร่ นะครับหน่วยงานแต่ละหน่วยงานก็ต้องรายงานขึ้นไป นะว่าท้องที่นี้มีปืนแบบนั้นแบบนี้อยู่ จำนวนเท่าไหร่นะครับก็เลยเป็นเหตุให้เรื่องของการนำเข้าถูกชะลอ นะใช้คำว่า ชะลอเอาไว้ก่อน นะไม่ได้งดนะครับแต่ว่าชะลอการนำเข้าเอาไว้ก่อน นะครับก็เนี่ยตั้งแต่นั้นนะครับประมาณสัก สองถึงสาม ปีนะครับแล้วก็ตรวจสอบผมไม่มีข้อมูลนะครับว่าในการตรวจสอบเนี่ยได้ผลเนี่ยเป็นอย่างไรแต่คาดว่าในเชิงของข้อมูลทางสถิติเขาก็จะมีนะครับว่ามีปืนสั้นท้องที่นี้จำนวนกี่กระบอกปืนยาวกี่กระบอกนะครับอะไรประมาณนั้นนะพุ่งรวมไปถึงนะครับเรื่องของปืนเถื่อนนะหรือว่าปืนแปลงปืนดัดแปลงต่างๆนะเขาก็จะมีข้อมูลนะครับว่า ปืนดัดแปลงเนี่ยมีอยู่เท่านี้นะปืนถูกกฎหมายมีอยู่เท่านี้ นะครับจากนั้นนะมันก็เริ่มเป็นกระแสขึ้นมาอีกช่วงหนึ่งนะครับว่าทำไมถึงไม่ไม่ไปโฟกัสนะครับเฉพาะปืนเถื่อนนะเป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่ง นะครับปืนเถื่อนปืนแปลงนะปืนแบงก์การดัดแปลงต่างๆเนี่ยทำไมถึงไม่ไปจับทำไมถึงต้องมา ทำให้คนที่มีปืน ที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยอาจจะสร้างความเดือดร้อนหรือว่ามีผลกระทบนะครับในแง่ของการที่จะขอการจะใช้การจะนู่นนี่นั่นคือมันกระทบไปหมดนะครับก็เป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งนะตรงนี้ผมก็คิดว่าทางหน่วยงาน ที่รับผิดชอบเนี่ยโดยตรงเนี่ยเขาก็ทำ นะโฟกัสไปที่ปืนเถื่อนปืนไม่มีทะเบียนปืนผิดกฎหมายเนี่ยทำอย่างโอ้แข็งขันอาจจะบอกได้ว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนคือทำจริงจังแต่จำนวนเนี่ยมันเยอะมาก นะเยอะมากนะครับจับได้นะครับสมมติว่าวันนี้อาจจะจับได้ล็อตใหญ่เลยประมาณสักหนึ่งร้อยกระบอก ที่เป็นปืนผิดกฎหมายนะครับปืนแบงก์การปืนเถื่อนปืนแปลงเหมารวมหมดนะครับหนึ่งร้อยกระบอกนะจับได้นะครับจากนั้นก็ดำเนินการครับเรื่องของการดำเนินคดีต่างๆนะแต่ปรากฏว่าหนึ่งร้อยกระบอกที่จับได้เนี่ยเทียบกับปริมาณนะครับของการผลิต นะในข้อมูลเนี่ยผม ไม่รู้ชัดเจนนะครับว่าการผลิตต่อวันเนี่ยได้กี่กระบอกในเรื่องของปืนเถื่อน นะเพราะผมไม่ไม่ทราบเลยแต่ก็สามารถคาดเดาได้ว่าถ้ามาเป็น ลักษณะแบบนี้มันก็จะมีการเพิ่มเติมต่อวันเนี่ยน่าจะมากกว่า จำนวนที่จับได้ อันนี้เดาล้วนๆนะครับอย่าถามว่าเอาข้อมูลมาจากไหนเป็นการคาดเดาว่าน่าจะมีการผลิตปืนเถื่อน นะเป็นรายวันแล้วจำนวนเนี่ยมากกว่าจำนวนที่เจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดได้ นะคือมันไม่ balance กันนะครับจับได้เท่านี้แต่ว่าสร้างขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเยอะมันก็เลยไม่หมดสักที นะเมื่อมันไม่หมดนะก็ต้องออกมาตรการที่เข้มข้นขึ้นในเมื่อไม่ยอมหมดไปสักทีนะครับในการที่จะตรวจสอบตรวจเช็คข้อมูลต่างๆเนี่ยมันยังคงทำได้แบบไม่ไม่เคลียร์ นะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทางภาครัฐนะครับออกเป็นแนวนโยบายหรือว่าเป็นการควบคุมเนี่ย ก็ยังคงนะครับต้องมีอยู่ จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ นะจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการ อนุญาตนะครับสำหรับประชาชนทั่วไป ประชาชนทั่วไป มันจะมีอีกหนึ่งห้วงกระแสนะประมาณสัก ปีกว่าๆนะครับประมาณนั้นนะ การที่คนคนหนึ่งจะซื้อปืนได้หนึ่งกระบอก นะปกติเนี่ยใช้สี่ส่วน ทะเบียนบ้าน บัตรประจำตัวประชาชนหนังสือรับรองรายได้เงินเดือนหนังสือรับรองความประพฤตินะครับปรากฏว่าต้องใช้นะครับเพิ่มเติมก็คือหนังสือ ตรวจสุขภาพจิต นะอันนี้ก็เป็นประเด็นอยู่นะครับอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็จะต้องมี การผ่านการใช้อาวุธปืนซึ่งตรงนี้ผมเห็นด้วยว่าควรมีนะครับเพราะว่าคนคนหนึ่งจะครอบครองปืนก็น่าจะต้องรู้นะครับเรื่องของการใช้อย่างถูกต้องและปลอดภัย นะ แต่การตรวจสุขภาพจิตเนี่ยมันมี สองแง่นะครับให้เราเนี่ยได้ลอง discuss หรือว่าอภิปรายกันนะครับบางคนก็บอกว่าการตรวจเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายคนคนหนึ่งเนี่ยกว่าจะได้เข้ารับการตรวจ ก็ต้องมีการนัดหรือว่าการทำแบบทดสอบโอ้โหใช้เวลานานแล้วก็ โรงพยาบาลเนี่ยก็ต้องเฉพาะเจาะจงไปคลินิกก็ไม่ได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยสร้างปัญหาสำหรับคนที่อยากจะลองตรวจสอบนะครับสุขภาพจิตดูว่าตัวเองเนี่ยปกติหรือไม่นะครับมันก็ถามว่าดีไหมมันก็ดี นะถ้าเผื่อว่าตรวจสอบแล้วเนี่ยเราเราปกตินะครับแต่มันก็อาจจะสร้างปัญหาหรือว่าสร้างเงื่อนไขนะครับในการที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะได้รับการตรวจสอบมันไม่ง่ายนะครับมันไม่ง่าย แล้วก็อีกมุมหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่ามันอาจจะ ไม่ได้ส่งผลอะไรกับคนคนหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเราตรวจณวันนี้ ตอนนี้ปกติดี แต่พอนะครับมีภาวะเครียดภาวะกดดัน นะต่างๆเนี่ยมันทำให้คนคนหนึ่งที่จากเดิมปกตินะมีความใจเย็นมีความสุขุมนะมีความรอบคอบอาจจะเปลี่ยนนะอาจจะปี๊ดแตกนะครับเปลี่ยนขึ้นมาซึ่งถ้าเผื่อคนคนนั้นเนี่ย เกิด ตัดสินใจนะครับผิดพลาดใช้อาวุธปืนในการตัดสินหรือว่าแก้ไขปัญหา มันก็จะเข้าอีหลอบเดิมนะครับ วนลูปเหมือนเดิมเลยก็คือปืนอีกแล้วนะครับใช้ปืนในการก่อเหตุก็ไม่พ้นนะครับที่จะต้องมาควบคุมมา control อีก มันก็เลยเป็นแง่มุมนะครับของเกี่ยวกับการตรวจสุขภาพจิตนะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะจะยากหน่อย แต่ถามว่าดีไหมถ้าสามารถตรวจได้ก็ดีนะครับจะได้รู้นะแต่มันก็เป็นแง่ประเด็นนะครับให้ให้อภิปรายกันนะจุดหนึ่งนะครับ ต่อมาเนี่ยมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการที่มีแนวความคิด ว่า ใบอนุญาตนะครับป สี่เนี่ยฉบับหนึ่งปกติเนี่ยเป็นการต่ออ่าปกติเนี่ยเป็นการอนุญาตนะครับตลอดอายุของการเป็นเจ้าของ นะถ้าเผื่อว่าไม่มีการ โอนย้ายถ่ายเทเราก็จะเป็นเจ้าของเนี่ยไปตลอดนะครับไม่ต้องมาต่ออะไร แต่มันมีกระแสนะครับอยู่ช่วงหนึ่งว่า อาจจะต้องมีการต่อใบอนุญาตนะครับป สี่เนี่ยทุกๆสามปีหรือห้าปี นะเป็นกระแสขึ้นมานะครับก็สร้าง แรงสั่นสะเทือนนะครับให้กับ บุคคลที่ถือครอง อาวุธปืน นะพอสมควรผมจำได้ว่าผมก็ยังรู้สึกว่า กังวลนะในส่วนตัวเนี่ยมีปืนปริมาณเนี่ยค่อนข้างมากถ้าเผื่อว่าต้อง เอาทุกกระบอกเนี่ยไปต่อเนี่ยโอ้โห ผมว่าใช้เวลา น่าจะน่าจะนาน กว่าจะเสร็จสิ้นนะทุกๆกระบอกนะครับมันก็เป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งนะแต่สุดท้ายแล้วก็ นิ่งนะครับก็นิ่งไป นะก็ไม่รู้ว่าจะอย่างไรต่อ นะครับอันนี้เล่าให้ฟังนะครับถึงตั้งแต่อดีตแล้วก็ช่วงนะครับไทม์ไลน์นะของ บรรยากาศอาวุธปืนนะครับของประเทศไทยนะทีนี้มองไปถึงอนาคต นะว่ามันจะยากหรือมันจะง่าย นะอย่างไร ผมก็ค่อนข้าง มีแนวความคิดว่า ในปัจจุบันเนี่ย อะไรอะไรเนี่ยมันก็ยังไม่เข้าที่เข้าทาง นะครับการที่คนคนหนึ่งจะครอบครองปืน มันก็มีกฎระเบียบเนี่ยเข้ามาจับเนี่ยค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าอนาคตเนี่ยปืนในประเทศไทยเนี่ย จะค่อนข้างยากขึ้น นะจะค่อนข้างยากขึ้น แต่ก็ไม่ได้ชัวร์นะครับแล้วก็ไม่ได้ฟันธงว่ามันจะเป็นอย่างนั้นแต่ความคิดในส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะ ยากขึ้น นะเพราะนั้นเนี่ยใครที่มีปืนไว้ในครอบครองอยู่แล้วนะครับเราคิดที่จะ ปล่อยออกหรือว่าจะเปลี่ยนมือ นะถ้าเผื่อว่า ไม่ได้เดือดร้อนจริงๆเนี่ยผมก็แนะนำว่าอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งปล่อยออกเพราะว่าการที่จะ ซื้อเข้ามาใหม่นะหรือการขออนุญาตใหม่เนี่ยผมว่าค่อนข้างยาก นะค่อนข้างยากนะครับแต่นั่นคือเป็นเรื่องของอนาคต ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นไปตามกระบวนการนะครับแล้วแต่ท้องที่แล้วแต่ดุลพินิจนะครับไม่ได้มีอะไรมา มาเป็นนโยบายชัดเจนว่าห้าม นะยังไม่มีนะครับแต่อนาคตเนี่ยไม่แน่ นะครับไม่แน่เพราะนั้นก็ให้เดาก็คือน่าจะ น่าจะมีขั้นตอนที่มากขึ้นนะครับมากขึ้น ประมาณนั้นนะถือว่าเล่าให้ฟังนะครับเล่าให้ฟัง ถ้าเผื่อว่าเพื่อนสมาชิกนะครับมี แนวความคิดเห็นเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับประเด็นที่ผมเนี่ยพูดคุยนะครับเกี่ยวกับไทม์ไลน์อาวุธปืนเนี่ยก็ลองนะครับพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันผ่านทางคลิปนี้นะฮะ สุดท้ายนะครับที่ผมเล่าไปทั้งหมด นะมาเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัว ของผมล้วนๆนะอย่ายึดเอาเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับเพียงแค่พูดคุยกันนะครับเท่านั้นแล้วก็ไม่ต้องวิตกกังวลถึงเรื่องอนาคต ปัจจุบันนี้ก็ยังคงปกติเหมือนเดิม นะครับวันนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงที่ติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ